สวัสดีครับทุกคนวันนี้ Turbo Tune Up จะพาเพื่อนๆมาสัมผัสสุดยอดสปอร์ตซีดานระดับตำนานอย่าง BMW M3 Competition รถที่แฟนๆ M Series ทั่วโลกยกให้เป็นไอคอนแห่งความแรงและความหรูหราในเวลาเดียวกัน การรีวิวครั้งนี้เราจะพาเจาะลึกทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะการขับขี่และราคาว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้มากน้อยแค่ไหน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกต้องบอกว่า BMW M3 Competition รุ่นปัจจุบันเป็นหนึ่งในรถที่สร้างกระแสอย่างมากเพราะกระจังหน้าแบบไตคู่ขนาดใหญ่ ที่หลายคนอาจจะมีทั้งเสียงชื่นชมและเสียงวิจารณ์ แต่เมื่อมองด้วยตาจริงๆ โดยเฉพาะในตัว Competition ที่ตกแต่งพิเศษจะเห็นได้ว่ามันให้ความดุดันและแตกต่างจาก เอ็ม สาม รุ่นก่อนชัดเจนเส้นสายของตัวถังคมเข้มและกล้ามเนื้อชัดเจนฝากระโปรงหน้าออกแบบให้ดูบึกบึนรับกับกันชนที่มีช่องดักอากาศขนาดใหญ่เพื่อระบายความร้อนให้เครื่องยนต์ได้เต็มที่ ไฟหน้าเป็นแบบเลเซอร์ไลท์ที่ให้ความสว่างสูงพร้อมดีไซน์โฉบเฉี่ยว ด้านข้างเน้นความสปอร์ตด้วยโป่งซุ้มล้อที่ขยายกว้างขึ้น ล้ออัลลอยแบบ M ขนาด สิบเก้า นิ้วด้านหน้าและ ยี่สิบ นิ้วด้านหลังที่ให้ทั้งความสวยงามและการยึดเกาะถนนที่มั่นใจขึ้นฝากระโปรงท้ายติดตั้งสปอยเลอร์เล็กๆ เสริมความดุดันและที่ขาดไม่ได้คือชุดท่อไอเสียแบบสี่ท่อที่เป็นเอกลักษณ์ของ เอ็ม สาม ให้เสียงคำรามดิบๆที่แฟนพันธุ์แท้หลงรัก เข้าสู่ภายในห้องโดยสาร BMW M3 Competition ยังคงเอกลักษณ์ความหรูหราผสมความสปอร์ตได้อย่างลงตัว เบาะนั่งเป็นแบบ M Sport ที่โอบกระชับตัวผู้ขับและผู้โดยสาร วัสดุหุ้มเป็นหนังเมริโนคุณภาพสูงที่สัมผัสได้ถึงความพรีเมียม พร้อมตัดด้วยเส้นด้ายสีตัดที่ดูสปอร์ตทันสมัย พวงมาลัย M แบบสามก้านหุ้มหนังพร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์ที่ให้ความรู้สึกถึงการควบคุมที่แม่นยำ หน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ BMW Live Cockpit Professional ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่สามารถปรับโหมดการแสดงผลให้เข้ากับสไตล์การขับขี่ได้ พร้อมจอ Infotainment ขนาด สิบสี่จุดเก้า นิ้วที่รองรับระบบ iDrive แปด ล่าสุดใช้งานง่ายลื่นไหล และรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียง Harman Kardon ให้คุณภาพเสียงกระหึ่มรอบทิศทาง สร้างบรรยากาศในห้องโดยสารได้ดีมาก พื้นที่โดยสารด้านหลังถือว่ากว้างขวางสำหรับรถสปอร์ตซีดานนั่งสบายสำหรับผู้โดยสาร สี่ คนแถมยังมีฟังก์ชันปรับเบาะและระบบปรับอากาศแยกโซนที่ตอบโจทย์ทั้งความสะดวกและความหรูหราในการใช้งานจริง มาถึงหัวใจหลักของ BMW M3 Competition นั่นคือเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบเรียงขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบคู่ให้กำลังสูงสุดถึง ห้าร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดมหาศาลถึง หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ M Steptronic แปด จังหวะสามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เพียง สามจุดเก้า วินาที เท่านั้นถือว่าเร็วและแรงจนแทบจะท้าชนกับซูเปอร์คาร์บางรุ่นเลยทีเดียว ระบบขับเคลื่อนของรุ่นนี้เป็นแบบ M xDrive หรือขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะที่สามารถปรับโหมดการขับได้ ทั้งแบบขับ สี่ เพื่อความมั่นใจในการเกาะถนน หรือจะปรับเป็นขับหลังล้วนเพื่อความสนุกแบบดริฟต์สไตล์ M ก็ทำได้ระบบช่วงล่าง Adaptive M Suspension ปรับการทำงานได้ตามโหมดขับขี่ทำให้สามารถใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวันและในสนามแข่ง การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำการเบรกด้วยระบบคาร์บอนเซรามิกที่สั่งได้ในรุ่นเสริมก็ทำงานได้อย่างมั่นใจ เสียงเครื่องยนต์ที่ผ่านระบบท่อไอเสีย M Sport Exhaust ให้โทนเสียงที่กระหึ่มเร้าใจยิ่งเมื่อกดโหมดสปอร์ตหรือ Sport Plus เสียงที่ออกมาจะทำให้หัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่เหยียบคันเร่ง สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย BMW M3 Competition เปิดตัวอยู่ที่ประมาณ เก้า ล้านบาทขึ้นไปขึ้นอยู่กับออปชั่นและแพ็กเกจที่เลือก หากเทียบกับสมรรถนะความหรูหราและเอกลักษณ์ที่ได้ต้องบอกว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับคนที่มองหารถสปอร์ตซีดานที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน แต่ยังคงความแรงและภาพลักษณ์ระดับพรีเมียมที่หาไม่ได้ง่ายๆ โดยสรุป BMW M3 Competition เป็นรถที่รวมทุกอย่างไว้ครบถ้วนทั้งความสวยงาม ความแรงและเทคโนโลยีล้ำสมัยมันไม่ใช่แค่รถซีดานธรรมดาแต่เป็นรถที่มี ดี เอ็น เอ ของรถแข่งซ่อนอยู่ในร่างซีดานหรู ใครที่ชื่นชอบการขับขี่แบบเร้าใจ แต่ก็ยังอยากได้ความสะดวกสบายในการใช้งานทุกวัน M สาม Competition คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดคันหนึ่งในตลาดตอนนี้ และนี่ก็คือรีวิวแบบเจาะลึกของ BMW M สาม Competition จาก Turbo Tune Up ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถเด็ดๆ รุ่นต่อไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ